จากสุดยอดนวัตกรรมการผลิตล้อแท้ ระดับ top 5 ของโลก ด้วยความภูมิใจฝีมือคนไทย 100%ทุ่มเทและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีล่าสุดในยุคปัจจุบัน สู่การต่อยอดด้วยบททดสอบสุดทรหดในสนามแข่งจริง ทุกรูปแบบอย่างต่อเนื่อง นานนับ 10 ปี พิสูจน์แล้วว่าคุณสมบัติที่เหนือชั้นกว่า รับรองด้วยมาตรฐาน VIA ของจริง การันตีด้วยผลการทดสอบกลายเป็นล้อแท้ไทยทำตอกย้ำความทน รองรับแรงกระแทกการบดขยี้แรงเค้นมหาศาลได้ทุกทิศทาง หนึ่งในเหตุผลของยอดขายมากกว่า 1 ล้านวงต่อปี
ก็เริ่มแรกเลยล้ออ่ะ Yachiyoda น้ำหนักเบา ปีนแบงค์ตกหลุมแข็งแรงทนทานอยู่
มันถือว่าเป็นล้อที่เหนียวทน
ล้อเนี่ยมีคุณภาพที่ค่อนข้างที่ดี เบาแข็งแรง น้ำหนักอยู่ประมาณแค่ 5 กิโลต่อวงเองนะครับ
ได้ใช้ล้อของ Yachiyoda มันเป็นล้อที่มีน้ำหนักเบา แข็งแรง ปีน curve หรือปีนอะไรพวกนี้ครับ ทนได้
เหตุผลนะครับที่เลือกใช้ล้อ Yachiyoda เพราะว่าเวลาบิน S นะครับแต่ล้อไม่มีคดไม่มีดุ้งนะครับบินเข้าไปเนี่ยความแข็งแรงของล้อเนี่ยเรามั่นใจมากๆ
ไม่มีเหตุผลที่จะไม่เลือกใช้ล้อแท้ ภายใต้แบรนด์ Yachiyoda กับรถคู่ใจคันเก่งของคุณ Yachiyoda ผู้ผลิตล้อแท้ที่มียอดขายมากกว่า 1 ล้านวงต่อปี
Been way down, never fall. Came with the hands out. Get 'em.